ครับผมตอนนี้นะครับเราก็กำลังมาถึงศูนย์นิสสันนะครับผมเราจะเข้าไปศูนย์นิสสันเพื่อลงทะเบียนนะครับผมวันนี้เรามางานนะครับคาราวานขับสนุกทั่วไทยนิสสันจัดให้นะครับผมโอ้โหแผนที่นี้เพียบเลยครับจากเชียงรายแล้วก็ไปภูลังกาแล้วก็ไปน่านนะครับผมผมว่าต้องสนุกแน่นอนนะครับเพราะว่าอากาศมันไม่ร้อนเนาะแล้วก็ฝนตกตลอดทางเลยแล้วก็ได้ทดสอบรถด้วยนะครับผมก็วันนี้ทางนิสสันเขาให้ผมแบบ ขับรถเจ้านิสสันคลิกนะครับผมในการทดสอบรถในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารถนิสสันคลิกที่ผมได้ทดสอบนะครับจะขับสนุกขนาดไหนนะครับผมแล้วเราจะเดินทางไปยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ตอนนี้เราเข้ามาเริ่มต้นเราก็ต้องมา <laughs> ทานข้าวก่อน ผมก็ทานเบาๆก่อนนะครับวันนี้เราทานโจ๊กกันตอนเช้านะครับผมเพราะว่าทางนิสสันมีทั้งปลาท่องโกมีทั้งน้ำเต้าหู้คือ ต้องบอกว่าคราวที่แล้วมาเขาก็จัดเต็มนะคราวนี้มานี่จัดเต็มยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับผม
พื้นที่ค่ะ เราจะเข้าสู่นะคะการ เปิดงานคาราวานครั้ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะคะ เที่ยวสนุกขับสนุกกับงานคาราวานนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวภูลังกานะคะ แล้วก็ไปพักที่น่านค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็น รถนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่เราจะไปงานคาราวานก็จะมีนิสสันคิกค่ะ แล้วก็อเมร่าค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็จะเริ่มทำการถ่ายรูปกัน <laughs> เราจะไปไหนเราต้องถ่ายรูปเป็นหลักฐานก่อนนะครับผมรถที่จะออกตัวก่อนนะครับก็จะเป็นนิสสันอาร์เมร่านะครับผมแล้วก็พอนิสสันอาร์เมร่าออกจนครบนะครับผมก็ตามด้วยนิสสันคิกนะครับผม
ขอทุกท่าน
ผมก็เราก็อยู่รอบสองนะ
แถวหน้ากระดานสองแถวค่ะสองแถวเท่านั้นนะคะ
สำหรับในงานนี้ผมว่าอบอุ่นดีนะครับผมแล้วก็สนุกสนานนะครับผมผมว่านิสสันเขาทำดีนะก็คือเหมือนกับว่า ถึงแม้ว่าเราจะซื้อรถเขาไปแล้วเขาก็ยังเชิญเรากลับมา <laughs> เพื่อมาทดสอบรถที่ออกมาใหม่แล้วก็มาเที่ยวกันมาขับรถคาราวานกันคือมีกิจกรรมตลอดเวลาเลยครับผมตั้งแต่ซื้อรถมาปีนึงนะ ตอนนี้นะครับเราก็ขนสัมภาระนะครับผมเก็บใส่รถเรียบร้อยนะครับผม โอ้โหเสียงดังไปหน่อยนะอ่า คือแบบ ทุกทีไม่ได้ขับตัวท็อปนะ ผมก็เคยขับอาร์นิสสันคลิกนะผมจะบอกว่าเจ้าตัวนี้คือแบบหืมดูไฟดิ หรูหราไฮโซมากครับอืมเรามาสตาร์ทรถครั้งแรกนะครับ ต้องบอกว่า ได้มา test คันนี้นะครับผมโห test ยาวๆเลยนะครับผมจากเชียงรายไปจังหวัดน่านนะครับผมได้อยู่กับเจ้าคันนี้เนี่ยยาวๆเลยครับอ่านิสสันคิกนะครับผมสวยงามมากนะครับ เริ่มต้นเราก็จะออกตัวก่อนนะ อ่าตัวดีนะเดินทางอ่า ค่อยขยับรถไปก่อนเอ้ยติดเบรกมือ กดแล้วหน่อยกดลงอ๋อมีเบรกมือด้วย อืมเบรกมือออโต้อีกต่างหากครับ ครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวกันนะครับผมเราจะไปทดสอบรถตัวนี้แล้วก็แวะไปเที่ยวกันที่อ่าภูลังกานะครับผมที่เทิงนะครับผม ที่เชียงคำนะครับผมแล้วก็เชียงคำพะเยาแล้วก็เราจะไปต่อที่น่านนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ดังเบา
ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางนะครับ ออกจากเชียงรายนะครับผมเพื่อไปที่เชียงคำนะครับผมแล้วก็ไป
วัดนันตารา
ภูลังกานะครับผม ต้องบอกว่าการเดินทางสนุกมากนะครับผมเพราะว่า
อุ้ยวิวสวยมากเลยเธอ
วิวสวยมากเลย
เลยปุยอ่ะ
มีการพูดคุยตลอดเวลาเลยนะครับ มีการให้ข้อมูลแล้วก็มีสัญญาณการพูดคุยตลอดเวลาทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากนะครับผม
สัญญาณมีสัญญาณ
อ่าตอนนี้เรากำลังเดินทางมานะครับโอ้เตือนออกนอกเลนด้วยนะคันนี้
ตอนนี้ผมจะนำไปก่อนนะครับ รอขบวน เดี๋ยวรอรถที่ ขึ้นไปก่อนครับ เอ่อขบวนการนะครับอเมล่านะครับแล้วจริงนะครับ ถ้าด้านหน้าท่านมองไม่เห็นรถนะครับ ท่านต้อง speed ขึ้นมานะครับ มาต่อติดนะครับ
โอ้วิวสวยจริงเลย
นี่ไงหมอกควันเธอดูข้างบนนี่
โอ้ฝนตกตลอดทางเลย ทริปนี้สุดยอดจริง
เหนียวหนึบเหนียวหนึบ
อืมดูภูเขา โอ้มีการแสดงต้อนรับด้วยดู
คลิกสีส้มครับ ตรงตรงไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวถอยหลัง เอาเอาเวล่าเดี๋ยวทางนี้นะครับ เอาหน้าไปนี่ถอยหลังเขานี่ครับ
สั่งสิคะ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงวัดนันตารามนะครับผมอ่าเป็นจุดแวะพักจุดแรกนะครับผม
สวยๆ แล้วก็อย่าลืมโพสต์ลงโซเชียลด้วยนะคะ
ต้องบอกว่า
ติดแฮชแท็กให้ครบนะ
ประทับใจมากนะครับผมมีการแสดงเพื่อต้อนรับด้วยนะครับผมแล้วก็วัดสวยงามจริงๆนะครับผม
แฮชแท็กนะคะเราได้ทำการส่งไปในกลุ่มแล้ว เมื่อติดแฮชแท็กครบ
ไปเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นของวัดกันนะครับผม
นะคะก็อย่าลืม
ไม่มีเลยไม่ได้มีครับแต่มีน้อย
ครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาที่ภูลังกาแล้วนะครับผมแล้วเราจะมาถึงที่ ร้านอาหารเลอบาโคนี่
เลอบาโคนี่
เลอบาโคนี่นะครับผม
แวะทานอาหารกลางวันกัน
เราจะแวะทานอาหารกลางวันกันนะครับผมก็ต้องบอกว่าขับรถสนุกมากนะครับ
เปิดท้ายขบวนนะครับเอียงเบี่ยงซ้ายครับท้ายขบวนเบี่ยงซ้าย
เพราะผมไม่ได้ขับนะครับ แฟนขับ
นั่งสนุกใช่ไหม
วายซ้ายครับวายซ้าย
นั่งสนุกมากนะครับผม รถขับสบายครับดีมากนะนิสสันคิกครับวิวสวย
หยุดแล้ว
ก่อนที่เราจะออกเดินทางจากเชียงรายมานะครับได้รับ
ครับผมตอนนี้เรามาถึงร้านอาหารเลอบาโคนี่นะครับภูลังกานะครับต้องบอกว่าบรรยากาศสวยมากนะครับผมโอ้โหดูวิวดูวิวดูวิว ดูวิวก่อนดูวิวก่อน เสียดายวันนี้ฝนตกอะมันไม่ค่อยมีหมอกเนาะ แต่ต้องบอกว่าบรรยากาศดีจริงๆ อ่าตอนนี้ทีมงานของ อ่านิสสันนะครับผมก็กำลังทานอาหารกันนะครับผมกำลังจะเริ่มทานอาหารกันเพราะว่ากำลังมาถึงกันนะครับผม อืม มาร้านนี้อาหารอร่อยจริง เลอบาโคนี่ที่ภูลังกา
เลอบาโคนี่
อาหาร อาหารอร่อยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูก็จะต้องไปถ่ายรูปที่ฟูจิเมืองไทยอ่ะ
รสชาติดี อืมแกงเขียวหวานอร่อยนะแกงเขียวหวานอร่อยมาก อืม
เสร็จคะ
ฟูจิเมืองไทยเขาว่าอย่างเงี้ย
กะเพราอะไร
ฟูจิเมืองไทยอ่าเดี๋ยวเราไปฟูจิเมืองไทยต่อนะครับผม
ใช่
อาหารอร่อยมากนะครับผม มาน้องหมอกมา สุดหล่อเลยวันนี้หล่อเลย <laughs> ครับผมตอนนี้เรามาถึงภูเขาฟูจิเมืองไทยนะครับผม <laughs> ที่พะเยานะครับผม ก็ต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับ มีแต่คนลงแวะถ่ายรูปกันเต็มเลยครับผม อ่า บรรยากาศดีมากนะครับผม
L แล้วก็ เลื่อนคันเกียร์ลงมานะครับที่ตัว L แล้วกดกดคันเร่งเพิ่มได้เลยครับ
โอ้
รถเราไม่ค่อยขึ้นแสดงว่าเราต้องเหยียบคันเร่งเพิ่มนะครับ เพราะตอนนี้ทางค่อนข้างจะชัน
ทางชันมากตอนนี้ ไหวไหมที่รัก
สบายมาก
สบายมาก โอ้ดูวิวดิ
ไม่กล้าดูด้านข้างเลย
วิวโคตรสวย
มันไม่หลับอยู่นะ
โอ้โหขึ้นดอยตลอด
นั่งดีๆนะลูก ดีธรรมดา
นี่ธรรมดา
อเมร่าเรานะครับก็เลื่อนไปที่ตัว L ครับเร่งมานะครับ
ตอนนี้เราปรับโหมดไปที่โหมดดีธรรมดาแล้วนะครับผม ตามที่ ทางศูนย์นิสสันแนะนำนะครับผม ขึ้นเลยนะ สบายไหมเธอ ขึ้นดอยเหมือนขึ้นลิฟต์ใช่ไหมแบบแบบไม่ต้องไม่ต้องเชนเกียร์ให้เสียเวลา
ใช่
วืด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 สบาย
เกียร์อยู่ไหนตบเกียร์ไม่มี
ขึ้นสบาย
ย้ายเท้าอย่างเดียว
โหสูงตรงนี้สูงตรงนี้สูง จัดไป วืดพี่บอกแล้วดูแรงอยู่ ดูเนียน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 
กลับไปต้องไปจัดสักคันละ
ที่เสียงเครื่องมันดังนะมันคือเสียงเครื่องปั่นไฟนะเนี่ยมันปั่นไฟเพิ่มนะ
อืม
มันไม่ใช่เสียงมอเตอร์ไฟฟ้านะ โหอื้อนะทุกคนกลืนน้ำลายด้วยนะ สุดยอดเลยเดี๋ยวดูขึ้นดิ เออดูขึ้นดิ ขึ้นแบบ
ดูดูอเมล่าสิเราคิดว่ามันขึ้นไม่ได้เธอดูมันอยู่หน้าเราอะ
มันอยู่หน้าเราไปก่อน
ช่วงนี้เป็นช่วงลงเขานะครับ
โอ้ดูขึ้นสูงเธอ จัดไปจัดไปครับเร่งไหมครับ
ของเราไม่ต้องมีรอบใช่ไหม
เราไม่ต้องมีรอบ กดขึ้นดอยเหมือนขึ้นลิฟต์นะครับผมกด
เลื่อนเกียร์นะครับมาเป็นตำแหน่ง B นะครับ
B B B พ่อ B
B B B ยังไงอ่ะ อ่า B
อ่า B พ่อ
หนืดเลยหนืดเลยหนืดเลยครับโอ้
โอ้ย อุ้ยวิวสวยวิวสวย
เมีย เมียขับผัวขยับเกียร์นะครับ
<laughs>
เมียขับผัว
ทันไม่ได้ทันไม่ได้ทางโค้งเยอะ
เมียขับผัวขยับเกียร์นะครับผม
ได้ได้ขับด้วยกัน
โอ้โห ขับด้วยกันครับ ไอไอคนไม่ขับก็เหมือนขับนะครับผมเพราะว่าอันนี้เข้าเกียร์ไม่เป็นนะครับ นี่ต้องเป็นคนปรับเกียร์ให้
ขยับไม่เป็น
ตอนนี้อยู่ที่เกียร์ B นะครับตามที่ทางศูนย์นิสสันเขาบอกมานะครับ
เออใช่หน่วงมอเตอร์จริงด้วยดังเลย
โอ้ลง ลงอย่างโหด
เมียงสู้อยู่ สู้
อืม เมียขับเองนะครับสู้ได้ครับ
แทบไม่แตะเบรกเลยอ่ะ
หน่วงสบายๆเลยบอกเลยว่า
เร่งอย่างเดียวอ่ะ
ไม่ต้องมาเสียเวลาเชนกงเชนเกไม่ต้องมากลัวคลัตช์ไหมไม่ต้องกลัวเบรกไหมครับ มอเตอร์มันหน่วงดีฮะเนาะ
อืม
ดูดินี่ลงโหนๆนี่ดิ โหนดิดูดูดูทางลงดู
จับพวงมาลัยเป็นก็ได้แล้วอ่ะคันนี้
แบบเนียนๆเลย โอ้ยหน้านั้นลงแบบหัวทิ่มเลยนะดู
ฟังฟังเสียงเครื่อง
มันเป็นเสียงมอเตอร์เสียงเครื่องปั่นไฟ แบตน่าจะทะลักแล้วครับตอนนี้
เป็นแฟต
คือถ้าโหมดที่เราลงเนี่ยมันจะชาร์จแบตเตอรี่กลับเข้าไปใน แบตเตอรี่ล้นแล้วครับ
อืม
ข้อดีของมัน
ท้องไส้ปั่นป่วน ไม่เคยขับรถโหดอย่างนี้
ชาร์จ เธอแตะด้วยแตะเบรกด้วย มันลงแล้ว อย่าลงเพลินอย่าลงเพลิน ไอตัวแคมรี่มันมันไม่ดึงอย่างนี้ไงมันเลยลงอันตรายไงมันลง มันลงแล้วมันอันตรายอ่ะ
นาโลจะได้ก็จ้าจะโลจะโล
เออ กด B ยังไงช่างมันจึงไหลพวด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 แล้วนี่พอไหลพออย่างนี้ลงมาเป็น สี่ห้าโลใช่ไหมเบรกก็ไหม้พอดีอ่ะ
อืม
เพราะไม่ต้องเบรกปล่อยเบรกปล่อยเบรกปล่อยถึงเบรกจะดีขนาดไหนก็ช่างมันไหม้พอดี
ตอนนี้คือเร่งปล่อยเร่งปล่อยอย่างเดียวอ่ะเบรกแทบไม่ได้ใช้เลย
ใช่
เธอ
ฮะ
ปรับ ปรับลงเขาอ่ะเร็ว เออ
เมียขับผัวปรับ เอ้า เอาเข้าไป
สนุก
สนุกเลย
โอ้ยปวดหัว
คนปรับเกียร์อยู่คนหนึ่งคนขับอีกคนนึงเอาไปลงดอย
ปรับขับเลี้ยวไม่ได้
ดีธรรมดานะ เพราะมันมันไม่ลงดอยเยอะแล้ว
ดีดีสปอร์ต
ดีสปอร์ตใช่ไหมเดี๋ยวเราปรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
พี่โกถึงปิ่นเกล้าแล้วเหรอครับ
อ่ะ
ระยะครับระยะปิ่นเกล้าครับปิ่นเกล้า
เดี๋ยว
เออ
ดี eco พอละ
eco หรือสปอร์ต
eco นี่แหละ
eco ใช่ไหม
เอ่อเส้นทางภูลังกาก็เป็นเส้นนะครับถ้าหลายๆท่านสามารถ
เออสบายว่ะ ไม่ต้องขับ ปรับเกียร์อย่างเดียวแม่งอย่างกับเล่นเกม
เชื่อใจได้ว่า
ปรับเกียร์อย่างเดียวแม่งอย่างกับเล่นเกมอะสบายสบาย ตอนนี้เราก็มาถึงจุดพักรถนะครับ ก่อนเข้าจังหวัดน่านนะครับผม <laughs> คนขับเป็นไงบ้าง
สบายมาก
สบายมากนะครับผมคนขับรถนะครับ
ถ่ายรูปไปได้นะคะ
ครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดน่านแล้วนะครับผมโอ้เดินทางมาถึงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าแล้วนะครับผมเรามาอยู่ที่วัดช้างค้ำวรวิหารนะครับผมตรงข้ามกับถนนคนเดิน เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวถนนคนเดินจังหวัดน่านกันด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับ เรามากราบไหว้สักการะที่วัดช้างค้ำก่อนนะครับผมไปเราเข้าไปดูกันนะครับ
ทางด้านในเลยเดี๋ยวเราจะ ทำบุญร่วมกันอีกครั้งค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็มาเจอยูทูบเบอร์ ที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่ง
<laughs>
อยู่ช่องอะไรนะ
เป็นสิริมงคลนะคะให้กับ
อะไรนะช่องอะไรนะ
สตอรี่การเดินทางเจ้า
เรียนเชิญเลย
สตอรี่การเดินทาง
สตอรี่พวง
สตอรี่พวง ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ข้างวัดภูมินทร์นะครับผมวัดภูมินทร์นะครับที่มีภาพกระซิบรักที่ดังๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับ ภาพในตัวของโบสถ์ของวัดภูมินทร์กันนะครับผมมา
ค่ะสำหรับภาพนี้นะคะเป็นภาพปูม่านและย่าม่านหรือเรียกว่าภาพกระซิบรักบรรลือโลก ปูม่านนะคะจะสักยันต์ตั้งแต่ พุงลงมาถึงหัวเข่า ในวัตกรรมทางภาคกลางเรียกว่าการสักราวพุงดำ สักสีแดงที่เป็นรูปคนวิ่ง บริเวณหน้าอกและเรียกว่าการสักฝาง เป็นการสักไว้เพื่อบ่งบอกฐานะตนเอง คือถ้าสักมาจะมีฐานะที่ร่ำรวยนั่นเองค่ะ ส่วนย่าม่านะคะจะใส่เอี้ยมเกาะอก หนา หนึ่งถึงสอง ชั้น ใส่เสื้อซกแขนกระบอก ใส่ซิลุตยางฮาชิหรือผ้าซิลุนตารัด ด้านหน้าจะมีการแบกเล็กน้อย เพื่อเป็นการเดินที่สะดวกค่ะ และมีกรที่ปู่ม่าน ได้กระซิบรักบอกกับย่าม่านเอาไว้ว่า กำฮักน้องกูปี จากฝากเก็บไว้ในน้ำกะกลัวน้องจะเหน็บหนาว จากฝากเก็บไว้บนปืน อากากลางหาวก็กลัวหมอกเหมย จะซ่อนดาวลงมาขะลุม จากฝากเก็บไว้ในวังควงคุ้มกะกลัวเจ้ามาปาใส่ และจะหลู่นอกขอปีไป ก็เลยเก็บเอาไว้ ในอกในใจขอต่อใจปีนี้ จะฮื้อมันให้ อาฮีอาฮียามกูปีลับแลสะดุ้งตื่นเววา หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยกลางนะคะ ความรักของพี่นี้ หากจะฝากเก็บไว้ในน้ำก็กลัวน้องจะเหน็บหนาว หากจะฝากเก็บไว้บนพื้น อากาศกลางหาวก็กลัวเมฆหมอก จะดันเดินดาวลงมาปกคลุมความรักของพี่เสีย หากจะฝากเก็บไว้กลางข่วงกลางคุ้ม ก็กลัวเจ้าเมืองมาเจอและจะแย่งน้องของพี่ไป เลยฝากเก็บเอาไว้ในอกในใจของตัวชายพี่นี้ ให้มันร้องไห้ เราเพียเราพันหาน้องอันเป็นที่รัก ไม่ว่ายามหลับหรือยามตื่นก็ไม่หายใครคิดถึงค่ะ สำหรับวัดภูมินทร์นะคะ มีอายุมาแล้ว สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ปี ภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังนะคะ มีอายุมาแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบหก ปี หนูเจ้าบ้านน้อยก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ หากได้ผู้ขาดตกบกพร่อง หรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ยินดีจัดนักมากระซิบภาคตินาน ฮือม่วนใจจืนบาน มีเจ้ามีใจเน้อเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับผมสำหรับมัคคุเทศก์นะครับที่คอยบรรยายนะครับผม อ่าความเป็นมาของภาพต่างๆนะครับในวัดภูมินทร์นะครับต้องบอกว่าน้องเขาเก่งมากนะครับผมบรรยายได้ บรรยายได้ใจความมากนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับต้องขอขอบคุณมากนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูถนนคนเดินของ อ่าจังหวัดน่านนะครับที่อยู่ติดกำแพงวัดภูมินทร์เลยครับผมอ่าเราไปดูกันนะครับ ครับผมถนนคนเดินของจังหวัดน่านนี้มีวัดแบบทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยครับผม อ๋อผมว่ามันได้ ได้กลิ่นกลิ่นอายของความเป็นวัฒนธรรมของ เมืองเหนือจริงๆเลยนะครับของจังหวัดน่านจริงๆเลยนะครับผมอ่าโอ้ซื้อของกันนะ ซื้ออะไรบ้างเธอ เออพี่อยากกินนี่ไข่เต่าไข่เต่าสักหน่อยดิ ที่น่านนี่ของกินพื้นเมืองเยอะเนาะ ต่างจากเชียงรายไหม
คนละอย่างเลยนะ
คนละอย่างกัน น่านนี่มันจะออกแบบกลิ่นอายของของล้านนาหน่อยเนาะ
แขวนเป็น
เออใช่ใช่ไม่
อะไรอย่างเงี้ย สมุนไพร
อยู่ใกล้วัดด้วยถนนคนเดินเขาติดวัดสองที่เลยไงถ้าจะให้เหมือนเชียงรายก็ต้องต้องถนนคนม่วนอ่า ถนนคนเดินน่านเนี่ยถ้าเทียบกับเชียงรายต้องเหมือนเหมือนกับถนนคนม่วนนะครับผมก็คือติดวัดเหมือนกันนะครับผมอันนั้นอ่ะได้ได้บรรยากาศงานวัดเหมือนกันเลย โอ้ยผมชอบจริงเลย ก็คือ ถนนคนเดินของเมืองน่านเนี่ยของกิน พื้นเมืองของกินโบราณเยอะมาก เยอะกว่าเชียงรายอีก เธอพี่เจอขนมนั้นอ่ะ ขนมต้มอ่ะอะไรนะขนมต้มอ่ะ
ถั่วต้มกันขนมต้ม
อ่า ขนมต้มเดี๋ยวเธอซื้อให้พี่หน่อยนะ นี่อันอันนี้เขาเรียกขนมอะไรครับ
ขนมต้ม
ขนมต้มใช่ไหมครับอ๋อ
นี่ไง จ้างมาเกานะฮู้จักเนาะ
แสดงว่าผมเรียกถูกนะครับขนมต้ม ตอนนี้นะครับเราก็เดินเที่ยวที่วัดภูมินทร์นะครับดูภาพอ่ารักบรรลือโลกนะครับผมหรือว่า กระซิบรักเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เราก็เดินเที่ยวถนนคนเดินของจังหวัดน่านเรียบร้อยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทาง กลับไปที่โรงแรมแล้วนะครับผมเดินทางไปที่รถนะเพื่อกลับโรงแรมนะครับผม นิสสันเขาก็จัดดีดีนะคือเอารถจอดไปตรงข้ามเลย <laughs> เห็นรถไหม รถจอดอยู่ตรงนี้เลย รถจอดอยู่หน้าวัดเลย แล้วเราก็มาเที่ยวถนนคนเดินตรงนี้โอ้โหแบบเราก็จะเดิน
เหลือรถเราคันเดียว
เดี๋ยวรถเราคนเดียวคันอื่นเขาหายแซบหมดแล้วนะครับ
อ่ะข้ามถนนเร็วไฟแดงลง
เขาหายแซบ
เขาทิ้งเราหมดแล้ว
เขาทิ้งเราหมดแล้วนะครับผมเหลือรถเราคันเดียวนะครับ ครับผมหลังจากที่เรานะครับมาที่โรงแรมน่านตึงใจนะครับผมแล้วเราก็ไปอาบน้ำชำระร่างกายเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอากระเป๋าไปเก็บในห้องในที่พักนะครับผมแล้วตอนนี้นะครับเราก็จะมาทานอาหารนะครับผมที่ทางนิสสันเขาจัดให้นะครับผมที่ห้องอาหารของโรงแรมน่านตึงใจนะครับผม ต้องบอกว่าตั้งแต่มาถึงนี่ฝนตกไม่หยุดเลยครับ <laughs> อ่าไปกันนะครับ โอ้ มี มีเบียร์สดด้วยแต่พอดีเราไม่กิน เสียดายเหมือนกัน อ่า ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในงานแล้วนะครับผม อ่าแฟนผมกับลูกก็มารอแล้วนะครับ
ข้างหน้าเลยชัดดี
<laughs> แล้วหน้าชัดเดี๋ยว ไม่นั่งหลังเหรอ
นี่ไงนี่ไง
วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการประกาศกันแล้วนะคะว่าท่านไหนที่จะได้รับรางวัลกันไปและยังไม่พอจะเห็นด้านข้างนะคะทีมงานของเราได้จัดเตรียมของรางวัลไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะซึ่งเราจะแจกให้สำหรับทุกท่านในค่ำคืนนี้นั่นเองค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปแจกรางวัลสำหรับช่วงแรกค่ะเดี๋ยวดิฉันนะคะขอเรียนเชิญค่ะคุณเอกนะคะตัวแทนนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยมากล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะสำหรับคาราวานในวันนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีหกโมงครับ ผมก็ เอ่อไม่มีอะไรมากนะครับก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะสนุกแล้วก็ มีความสุขกับสิ่งที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้แล้วก็กิจกรรมที่เราทำร่วมกันตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้นะครับ
ครับผมตอนนี้เราก็หลังจากที่เราไปงานเลี้ยงเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับไปที่ห้องพักผ่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะเราเราจะเดินทาง กลับจังหวัดเชียงรายนะครับแต่ก่อนเราจะกลับนะครับเราก็จะแวะไปเที่ยวนะครับผม ผมจะไปที่อ่าวัดพระธาตุอะไรนะเธอ แช่แห้งนะครับผมก็คือเป็นวัดพระธาตุประจำปีเกิดของผมเองนะครับผมก็คือปีกระต่ายนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะครับผมสวัสดีครับ เรื่อยๆใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวพระธาตุแช่แห้งก่อนนะครับก่อนที่เราจะกลับจังหวัดเชียงรายนะครับผม <laughs> พอดีเป็นพระธาตุประจำปีเกิดผมนะครับใช่ไหมน้องไม้ไปไหม ป้าแม่ขับเหมือนเดิมนะวันนี้แม่ขับจนคล่องแล้วแม่ออกเดินทางโอเค ออกจากโรงแรมแล้ว ระวังเฉียวนะ ว่า ครับผม ตอนนี้ผมก็กราบไหว้พระธาตุแช่แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เดินวนพระธาตุครบสามรอบแล้วนะครับผมก็ถือว่า เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับและเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับ จากน่านไปจังหวัดเชียงรายนะครับผมผ่านทางอำเภอบ้านหลวงนะครับผมป้าเรากลับบ้านกันนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็กลับมาถึงเชียงรายแล้วนะครับผมเราไปพร้อมฝนตกเราก็กลับมาพร้อมฝนตกนะครับผมโอ้โหฝนตกใหญ่เลยครับที่ศูนย์นิสสันเชียงรายนะครับผมสำหรับการที่เราได้ไปเที่ยวครั้งนี้นะครับเราได้ไปทดสอบรถอาเจ้านิสสันคิกนะครับต้องบอกเลยว่า เป็นรถที่ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้านะครับ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนิสสันเชียงรายและก็นิสสันมอเตอร์ประเทศไทยด้วยนะครับผมที่ทำให้เรานะครับได้ไปเที่ยวกันแบบจุใจเต็มที่นะครับผมกับคาราวานนิสสันขับสนุกเที่ยวทั่วไทยนิสสันจัดให้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ Mee เที่ยวถ่ายรูปนะครับขอตัวลาก่อนนะครับไว้คราวหน้านะครับผมจะไปเที่ยวที่ไหนต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบาย